เฮ้ยใครต่อยกันใจเย็นใจเย็น
โอ้มีคนดาวมีคนดาวเขาเป็นลมแดด มีคนเป็นลมแดด
โหลด เอากดผิดไปกด delete อ๋อโด โดโด โอ้โหโอ้ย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  อ้าว
เรียบร้อยครับ
ตาย ตายแล้ว
โหดร้ายกันที่ไหน
หัวหน้าแก๊งเราตายแล้ววะเฮ้ย
เดี๋ยวพี่เพชรอยู่นิ่งๆ
มากูทำอะไรลิงสู้ ลิง
โอ้
ลิงสู้ลิง
เฮ้ยอย่าเพิ่งมีคนตายเดี๋ยวใจเย็น
มันตายจริงมันตายมันตายจริง
ตายจริงตายจริง
เป็นมนุษย์กับสู่ลิงจ๋อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นั่นแหละนั่นแหละมันเป็นเพราะมอไซค์ โลครับอย่าเพิ่งฟันกันตาย
ไม่ต้องไปไหนอยู่บ้านค่ายกันเอง
อย่าเพิ่งฟันกันตายครับอย่าเพิ่งฟันกันตาย
ไอ้ก้อนหินอันเนี้ย
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวหินปลารัวได้เหรอ
วิ่ง แปมหินเนี่ย
แรงแขนขนาดไหนวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยอย่าทำผม
ตายวะ
อะไรไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวผมปีนอยู่ ทะลุเลยว่ะ
เฮ้ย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 แข็งไปอ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวผมขอ
90เขา
ไม่ใหญ่ อยากจะทำมานานแล้ว สะใจ โอ้ยเดี๋ยวตั้งวิทยุก่อนโอเค50ละ
อยากฟังบีใช่ไหมแป๊บนึงนะ โอเคทุกคนเปิดแป๊บขึ้นมา
ครับผมเป็นใหม่ครับ
สถาบันเราอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เราเป็นสถาบันกนกของเราเราอยู่ที่สนามกีฬากลางของสถาบันเราซึ่งมันเป็นสถาบันที่ใหญ่ที่สุดในเขตนี้
กนกวอริเออร์มูตินี่
นะครับโอ้ยใครปล่อยกันวะ
ยีก็เยอะ
เอาเฮ้ยฟังเลยเฮ้ยนักเรียนเอาเฮ้ย
นักเรียนเอา
ทุกคนฟังครับฟัง
นะครับสถาบันเราใหญ่สถาบันเราใหญ่ที่สุดในเขตภาคตะวันตกนะครับทีนี้มันมีสถาบันเล็กๆที่มันเพิ่งเกิดมาแต่ว่านี่มันถิ่นเราเว้ย เห็นไหมสถาบันสีสีเนี่ย
เห็นแล้วครับ
ไอเนี่ยสถาบันสีแดงไอเนี่ยสถาบันสีเขียวสถาบันสีม่วงแล้วก็สถาบันสีส้มไอสามสถาบันหลังมันเป็นสถาบันคริสเตียนมันจะอยู่ที่โบสถ์โรงเรียนมันอยู่ที่โบสถ์นะ
นะครับ
ครับ
ทีนี้ เว้ยเราจะต้องไปขยายอาณาเขตกันนกของเราเว้ยซึ่ง วิธีที่เราจะไปขยายอาณาเขตนะเราต้องไปสั่งสอนให้พวกนั้นให้มันรู้เราจะต้องยึดพื้นที่มา
อมงกุฎ
ได้ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ตำรวจมันไม่ถูกกับสถาบันเราเท่าไหร่เพราะฉะนั้นระวังให้ดีด้วยตำรวจมันมีปืนใหญ่
ปืนใหญ่
เรา
โอ้ปืนใหญ่ โอ้โหจะสู้ยังไงวะ
สามารถรูดของมาได้
ได้
อ้าว
แต่อย่าเปลี่ยนชุดนะเดี๋ยวไม่งั้นโดน friendly fire สถาบันเราสีเหลืองเท่านั้นแป๊บนึงนะ
จำอะไรได้ไหม
อะไรนะพี่ทอส
มันเหมือนเหตุการณ์เดจาวูไหมครับผมอยู่ๆแบบหนุ่มรับจ้างมา
อุ้ยอุ้ย
อะไร
ยังคุยไม่จบเลย
ทำไมปาก้อนหินแล้วทำไมปาก้อนหินแล้วมันพลาดเลยวะ what the fuck โคตร
ยังคุยไม่จบเลย
อาจารย์
เฮ้ยมีคนแซงมีคนแซง เบียดเบียด
ว้า
ใครล้มเปล่า
ขอโทษ โอ้ยเดือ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 ย
โคตรเยอะ
ก็ถูกเลยถ้าเขาผิดมันต้องไม่มีชื่อกูเข้าไป
เฮ้ยโอ้โห หลงหลง
แก๊งปลาหินนี่วิ่ง
แก๊งปลาหินเราเป็นแก๊งปลาหิน
ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย
แก๊งปลาหิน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 
กดตีออกได้เหรอเข้าหนัง
ขับไปถึง10 นาทีมีแพ้เหรอพี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ปลาหินปลาหิน
มันจะได้เล่นรอ
ปลาหินปลาหินเฮ้ยหินหมด ทำอะไรทำอะไร อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย stamina หมด โอ้ยโดนโดนโดน เฮ้ยใครยิงใครยิง มันไม่ปืนมันไม่ปืน
มันมีปืนเหรอ
มันไม่ปืน โอ้โห snipe มันมี snipe มันมี snipe เฮ้ย
เฮ้ยควายแล้วควายแล้ว
โอ้ยศพเด็ก
ไปมาตั้งด่าน
ตีไปดิ
กลัวเขาจะมีปืนให้เรา
เอาลุยดิวะ เฮ้ยมันมีปืน มันมีปืน
คนไหน
มันยิงผมเจ็บเหลือเกิน เฮ้ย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 อย่า เฮ้ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยขอโทษ โอ้ยเจ็บเจ็บคาตานะแม่งเจ็บมาก เฮ้ยทำอะไรกัน โอ้ยโอ้ยต่อยเหรอต่อยเหรอเฮ้ยอย่าถืออย่างนั้นดิน่ากลัว เฮ้ยระวังคุณท็อป คุณท็อปไม่นั่นคุณท็อปผมคุณทำคุณท็อปผมไม่นะคุณท็อป คุณท็อป โอ้ยโทษโทษคุณไม่ขอโทษ มัน
ไปครับผมอย่ายอมแพ้
มันตีกันเหรอ
ตรามันเก่งจังวะ
อุ้ยโอ้โห โอ้ยเก่งเกิน มัน parry ได้ด้วย มาดี อุ้ย โอ้ โอ้เจ็บ
ตุยกันเองเนี่ยแหละ
บอสบอสบอสอย่าลืมบอส
เฮ้ย
ต่อยแล้ว
บาทหลวงบาทหลวง เอาครับ
ประหยัดกระสุนด้วยกระสุนไม่เยอะ
โอ้ พวกมีปืนพวกมีปืน
โอ้ยขอโทษคนวิ่งเฮ้ยคุณท็อป โรงเรียนเขียวเรียบร้อยแล้วครับ
รับทราบไปขยายอาณาเขตต่อไป
เอ้ยเอ้ยกูไม่เกี่ยวอ่ะอย่าเพิ่งโอ้โห อะไรวะ กูมันคอมโบใส่ สถาบันเรานี่ทำได้ทุกอย่างอะเนาะยิงปืนก็เป็น ขับรถก็เก่ง
มีระเบิดก็ขว้างนะครับ
เออ
เปิดรถถังมาก็อาจจะใช้ได้เลย
อาจจะใช้ AT ได้ก็ได้สถาบันเราเนี่ย เฮ้ยใครวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะเฮ้ยใครวะเฮ้ย เฮ้ยรถพังเรียบร้อย
พี่อยู่ไหนพี่
ลิงไม่ชอบมนุษย์ เอ้ยโดนยิงใครยิงลิงลิงไม่ชอบโดนยิงด้วย เฮ้ยไอ้แดง ทำอะไร เอ้าแพรรี่ โดนแพรรี่ เอ้ยเอ้ย ตีไวตีไว
ลงด้วยตำรวจมาเยอะมาก
เฮ้ยไอ้นี่มีปืน
แต่ละอย่าง
เราเป็นนักเรียนจริงไหมเนี่ย
เคยเป็น
ผมเป็นปืนฮันเตอร์จากก๊อกเจ็ดนะ
คุณแม่งโคตร full gear เลยวะ
ไอ้เหี้ยใครขับรถชนกูไอ้สัตว์เอ้ย
เอา เอาอย่ามาไม่ ขโมยปืน ขโมยแม่งเลย จอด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  จอดจอดจอดโอ้โหกลางดง เฮ้ยเดี๋ยวรถล่วงน้ำ
ยิงจะมาคนอื่นปืนก็มาแล้ว
ยิงเพื่อน
เฮ้ยแก๊งหมวกกันน็อกมาด้านข้างไอ้คนถือปืน
เฮ้ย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 มาจากไหน เดี๋ยวมึงทะลุบ้านไปเลยเหรอ ขี้โกงว่ะ เฮ้ย
โอ้จานเหมือนจะโดนยิงด้วยโอ้
เจอละเจอละเจอละ
ตาย
เจอละเจอละมา โอ้โหเยอะ <laughs> เยอะเกินมาดิทีละคนทีละคน โอ้โหวันทีเดียววันฮิตเลยวะ จบละชีวิตนี้ สายสอง โอ้ โดนพวกเดียวกันตีปะวะ <laughs> เฮ้ยถือปืนเหรอ กล้ามากนะฮะ เฮ้ย
มาดิเฮ้ย
โอ้มาดิมา
มาดิ มาดิ
โอ้ใจเย็นใจเย็นนี่พี่โอ้